พี่น้องชาวจังหวัดสงขลา ที่เคารพรักทั้งหลาย
ครับพอจะมี
ก็ในนามของ
กรรมาธิการกี่คน
ชาวจังหวัดสงขลาขอต้อนรับ
กรรมาธิการครับ
คณะ กรรมาธิการวิสามัญ
ตามนี้เลย
หนึ่งสองสามสี่ข้างบนครับแล้วก็จะมีอนุกรรมาธิการข้างล่าง
เพื่อศึกษาการขุด คลองไทย และพื้นที่ระเบียงเศรษฐกิจภาคใต้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11
ด้วยความรักด้วยความเคารพด้วยความยินดีอย่างยิ่งครับ
แล้วทีนี้จะไปจังหวัดไหนมาบ้างนะ
ในนามของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสงขลา
ไปที่
นะครับ
ที่ผ่านมาแล้ว
ซึ่งถ้าดูแนวคลอง 9A นั้น
นครศรี
จังหวัดสงขลา เป็นจังหวัดที่มีส่วนได้เสีย
เพราะว่ายัง
คราว
โดยตรง
พัทลุง
ที่แล้วเราไปไหนบ้าง
ที่
นะครับ
คราวที่แล้ว
เพราะฉะนั้นตัวผมเองนั้นได้รับ
เราไปจังหวัดไหนบ้าง
คัดเลือกเป็นรองประธาน
เอาว่าเป็นจังหวัดในพื้นที่ที่ทำตรงนี้ก็ยังเหลือแต่เฉพาะ
คณะกรรมาธิการชุดนี้ด้วยนะครับ
พัทลุง เหลือ
2-3 เดือนที่ผ่านมาผมได้ออกพบปะพี่น้องประชาชน ทั้งในจังหวัดสงขลาจังหวัดพัทลุงจังหวัดนครศรีธรรมราช รวมทั้งหลายจังหวัดในภาคใต้
จะถามว่าไอ้โครงการตรงนี้ที่มันล้ำโคน
นะครับ ก็ได้พบกับนักธุรกิจ
ที่ว่า ไอ้ระโนดอะไรเงี้ย
พ่อค้าประชาชน พบข้าราชการ จำนวนมาก ก็มีความคิด หลากหลายมากครับ ซึ่งในเวลาสั้นผมได้รวบรวม
อ๋อนี่
เอาเป็นว่าปัญหาทั้งหมดมี2ปัญหาหลักนะครับ ปัญหาที่1ครับ ซึ่งน้อยมาก มีประชาชนบางส่วน คัดค้านไม่เห็นด้วย ถามเรื่องเหตุผลเขาก็บอกว่า เป็นวัฒนธรรมไทยเดิมๆครับไม่อยากย้ายถิ่นฐาน ไม่อยากเคลื่อนย้ายไปไหนอยากอยู่กับลูกกับหลานกลัวธรรมชาติถูกทำลาย กลัวสิ่งแวดล้อมเสียไป กลัวที่ท่องเที่ยวจะหม่นหมองอย่างนี้เป็นต้น แต่ก็มีอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นกลุ่มใหญ่มาก นะครับกลุ่มใหญ่นี้จะสนับสนุน เขามองว่าเศรษฐกิจของประเทศเวลานี้เนี่ย ตกต่ำอย่างหนัก นะครับ ปัญหาคนว่างงานมากมาย แล้วแนวโน้มที่จะมีคนว่างงานเพิ่มขึ้น อีกมากขึ้นเรื่อยๆทีนี้มาดูภาคใต้ ภาคใต้เราส่วนใหญ่อยู่กับภาคการเกษตร นะครับราคาปาล์มราคายางราคาพืชผลทางการเกษตรก็ตกต่ำมาก ไปดูปัญหาเรื่องประมง ตอนนี้เรามีข้อจำกัด มีหลักมีเกณฑ์มากมายเพราะเราต้องอยู่กับหลายประเทศในโลกนี้ ปัญหาเรื่องแรงงาน ก็สูงมากนะครับวันนี้พี่น้องชาวประมงก็เลิก ไปเกินครึ่งครับอาชีพประมง ทีนี้พวกเขาเหล่านี้เขามีความเห็นว่า ถ้ามีโครงการขนาดใหญ่อย่างนี้เนี่ยเป็นการระดมเงินเข้าสู่ประเทศ น่าจะเป็นช่องทางที่ทำให้ประเทศไทยได้ฟื้นขึ้นมาได้ นะครับ ส่วนใหญ่เขาก็บอกว่าควรจะสนับสนุน แต่วันนี้เนี่ยผมไม่อยากจะพูดว่า คนค้านมีน้อยคนสนับสนุนมีมาก ผมถือว่าผมให้ค่าให้ความสำคัญเท่ากัน ไม่อยากบอกว่าใครถูกมากกว่าใคร เพราะในส่วนตัวผมทั้งในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และ ในฐานะที่เป็นรองประธานกรรมาธิการชุดนี้ครับ ผมอยากจะเสนอให้รัฐบาลเนี่ยตั้งงบประมาณ เพื่อศึกษาอย่างจริงจัง นะครับ อย่างจริงจังละเอียดรอบด้าน360องศาเลย เรื่องสิ่งแวดล้อมเอายังไง เรื่องท่องเที่ยว กระทบมากไหมยังไง ฟื้นเศรษฐกิจได้จริงไหมเป็นเมืองอุตสาหกรรม ยังไงนะครับ ซึ่งคิดดูแล้วอาจจะไม่ใช่เฉพาะค่าเดินเรืออย่างเดียวที่เราได้ รอบคลอง นะครับทั้งสองฝั่งคลองก็สามารถทำเป็นระเบียงเศรษฐกิจ สองปากคลองก็น่าจะเป็นพื้นที่ที่สร้างรายได้ให้กับประเทศเป็นอย่างมาก เพราะฉะนั้นวันนี้ทั้งสองสถานะนะครับ ผมยังมีความ มั่นใจว่า ถ้าโครงการนี้เกิดขึ้นได้เนี่ย ต้องมีการศึกษา ถ้าผลศึกษาออกมาหนึ่ง ว่าไม่ดีไม่คุ้ม แน่นอนครับสิ่งที่เราพูดกันมา 300-400 ปีเนี่ยพับไปได้แล้วจบได้แล้วไม่ต้องพูด ไม่ใช่ว่ามีรัฐบาลขึ้นมาใหม่ก็ตั้ง อนุกรรมาธิตั้งกรรมาธิการขึ้นมาใหม่อีก ถือว่าพับจบไปเลยแต่ข้อที่สองครับ ถ้าเกิดศึกษาแล้วคุ้มค่า ฟื้นประเทศได้อย่างแน่นอน เอาผลศึกษาเนี่ยครับให้พี่น้อง ทั้งประเทศนี้ได้รับทราบ ผมเชื่อว่าใครมาเป็นรัฐบาล ก็ต้องทำ นะครับ เรื่องเงินลงทุนผมไม่กลัวเลยครับ ถ้าคนไทยไม่พอคนต่างชาติพร้อมที่ไปลงทุน เพราะวันนี้ยังยืนยันครับว่า อยากให้รัฐบาลตั้งงบประมาณขึ้นมาส่วนหนึ่ง จะเป็นพันล้านหรือ 2,000 ล้านแล้วแต่ศึกษารอบด้าน แล้วผลการศึกษาเนี่ยครับ จะชี้ชะตาจะมาเป็นกรรมการกลางว่า เราควรจะเดินไปทางไหนกันแน่นะครับสำหรับส่วนตัวผมนะครับ ส่วนตัวผมยืนยันตรงนี้ครับ และต้องขออภัยนะครับผมมีเป็นต้องไปเป็นประธานงานต่อ ผมก็ต้องกราบลาทั้งคณะกรรมการทุกคนด้วยคืนนี้เจอกัน นะครับก็ต้องกราบลาพี่น้องทุกคนด้วยนะครับขอกราบขอบพระคุณครับ
ครับผมกราบขอบพระคุณท่านเดชอิศม์ขาวทองมากนะครับที่มาร่วมเสวนาในวันนี้นะครับครับขอ ทุกท่านนะครับปรบมือท่านดังๆอีกครั้งหนึ่งครับผม